เป็นการเข้าใจผิด พีเคขอโทษ แจงดราม่าถล่ม พูดปมป้าถูกรถชน คุ้มได้ค่ายา สามพัน ล่าสุด พีเค ปิยะวัฒน์ได้ออกมาชี้แจงถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นผ่านทางรายการแฉข่าวเช้าว่า เอาจริงๆจากใจมันเป็นการเข้าใจผิด ซึ่งวิธีการเรียบเรียงคำพูดของตนเอง มันทำให้คนเข้าใจผิด แต่จริงๆไม่ได้คิดอย่างนั้น โดยสิ่งที่ตนเองคิดขึ้นมาในส่วนตัวคือ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว พีเคนั่งวินมอเตอร์ไซค์ แล้วโดนวินมอเตอร์ไซค์อีกคันชน แล้วก็หนีแถวอโศก ซึ่งตอนนั้นต้องลากตัวเองทั้งที่ขามีเลือดไปโรงพยาบาล และจ่ายค่าทำแผลเองทั้งหมดจริงก็รู้สึกว่าถ้ามันมีคู่กรณีแบบนี้ อย่างน้อยในเคสนี้ เขายังได้อะไรกลับมาบ้าง แต่ถ้าถูกชนแล้วเขาถูกหนี เหมือนพีเคเจอ เขาจะเจ็บตัวฟรี ยอมรับว่าพอย้อนกลับมาฟังสิ่งที่ตัวเองพูดในรายการ ก็รู้สึกว่าจริงด้วย สิ่งที่คนตีความเข้าใจผิดไป จึงอยากบอกผู้ฟังเลยว่า ถ้าเข้าใจผิดไปต้องขอโทษด้วย พร้อมยืนยันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนคิด จากนั้นดีเจเชาเชาก็สรุปคำชี้แจงของพีเคว่า เจตนาจริงๆคือ พีเคอยากแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุ มีค่ารักษาพยาบาล มันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่อาจจะถ่ายทอด หรือคำพูดในการที่เรียบเรียงออกไป ผิดเจตนาที่เราพูดออกไป ก็เลยทำให้เกิดกระแสดราม่าในโซเชียลเมื่อวานนี้ค่อนข้างเยอะ และวันนี้ก็อยากขอโทษสำหรับคำพูดเมื่อวาน ที่อาจทำให้หลายคนเข้าใจผิดในเจตนาของพีเค ก่อนพีเคจะตอบกลับว่า ใช่นั่นแหละตามนั้นเลย ถ้าเข้าใจผิดขอโทษด้วยนะ แต่อยากบอกว่าเรารักและให้เกียรติทุกคน และสิ่งที่เรารู้สึกเท่านั้นเองว่า ในฐานะที่เราเคยบาดเจ็บบนท้องถนนมาแล้ว และถูกทิ้งมันรู้สึกยังไง อย่างน้อยคู่กรณีคู่นี้ยังคุยและตกลงกันได้ อันนั้นคือสิ่งที่พยายามจะสื่อ แต่พอตนเองกลับมาดู YouTube เมื่อวาน ก็เข้าใจว่าทำไมคนด่า ส่วนเรื่องกระแสสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าตนเองเหยียดคนนั้น ด้านพีเคชี้แจงอีกว่าเราอยู่วงการนี้มา ยี่สิบสอง ปี ไม่เคยเหยียดใคร แต่วิธีการสื่อสารเมื่อวานอาจจะผิดต้องขอโทษด้วย และน้อมรับทุกคำคอมเมนต์ที่วิจารณ์ โดยหลังจากนี้จะพยายามเรียบเรียงคำพูดที่ดีจากนี้ไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ